สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูปาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยต้นไม้ที่รักกันนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลย ต้นไม้ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า tree tree ให้เด็กๆอ่านตามครูปานะคะ tree อ่า เด็กๆเห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้ที่เด็กๆเห็นนี่คือต้นอะไรใครรู้บ้าง อืม ที่เด็กๆเห็นคือต้นมะม่วงนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันดีกว่า อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามครูปาก่อนนะคะ รื่นรม ชมไม้ พันในป่า เมื่อได้มาชม แล้วเพลินใจ นกแว่วร้องก้อง มาแต่ไกล เสียงกอไผ่ เสียดกอ ดังคล้ายเสียงเพลง อ่ะ อ่านอีกรอบนะคะ เดี๋ยวอ่านตามครูปาเนาะ รื่นรมชมไม้ พันในป่า เมื่อได้มาชม แล้วเพลินใจ นกแว่วร้องก้อง มาแต่ไกล เสียงกอไผ่ เสียดกอ ดังคล้ายเสียงเพลง อ่ะ เดี๋ยวครูปาร้องให้ฟังนะคะ แล้วให้เด็กๆร้องตามนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ อ่ะ พร้อมแล้ว รื่นรมชมไม้พันในป่า เมื่อได้มาชมแล้วเพลินใจ นกแว่วร้องก้องมาแต่ไกล เสียงกอไผ่ เสียดกอ ดังคล้ายเสียงเพลง อ่า โอเค ต่อไปนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้คือ อ่า ต้นไม้คืออะไร ต้นไม้ก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะในธรรมชาติที่สามารถสังเคราะห์อาหารเพื่อตัวเองด้วยวิธีการดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์และธาตุอาหารจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเฉพาะดินน้ำและบรรยากาศนะคะ อ่า ต้นไม้นะคะ ถ้าเราไม่รดน้ำมันจะเป็นยังไง อ่า มันจะเหี่ยวแห้งนะคะ แล้วก็ตายลงไปนะคะ ฉะนั้นน้ำเป็นปัจจัยสำคัญมากนะคะ ที่จะทำให้ต้นไม้นั้นมีชีวิตอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เราไล่จากข้างล่างลงไปนะคะ อ่า อันนี้นะคะ กล่องสีฟ้า อันนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ อ่า เรียกว่ารากนะคะ ราก รากมีหน้าที่อะไร ดูดซับหรือดูดน้ำนะคะ ดูด อ่า อ่า สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับต้นไม้นะคะ ดูดน้ำแล้วก็รำเรียงนะคะ รำเรียงขึ้นไปบนต้นนะคะ อ่า อันนี้เส้นสีแดงนี้ชี้นี่คืออะไร อ่า เรียกว่าลำต้นนะคะ เด็กๆมีหน้าที่ลำเลียงสารอาหารนะคะ อ่า ไปตามกิ่งก้านต่างๆนะคะ จากนั้น อ่า สีส้ม กล่องสีส้มที่ชี้ใบเขียวๆนี่คืออะไร อ่า อันนี้เรียกว่าใบนะคะ เด็กๆ ใบมีหน้าที่สังเคราะห์แสงผสมอาหารนะคะ ต่อไปใบแล้วก็ดอก อ่า สีขาวๆอันนี้เราเรียกว่าดอกนะคะ ต่อไป ดอกแล้วก็ผล อ่า อันนี้คือผล นี่ผลอะไรคะเด็กๆ ผลแอปเปิลนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ การเจริญเติบโตของต้นไม้ ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างไรนะคะ อันที่หนึ่งคือเมล็ด อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ เมล็ดนะคะ จากนั้น เมล็ดแล้วเรา มันก็จะงอกออกมาเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ ที่ยังมีเมล็ดติดอยู่ ต่อไป ก็เป็นต้นอ่อนที่มีใบนะคะ มีกิ่ง เริ่มมีกิ่งขึ้นมา และก็เป็นต้นที่เริ่มใหญ่ขึ้น มีใบเต็ม ต้นเลย จากนั้นเริ่มออกอะไรคะ ออกดอก สุดท้ายก็จะกลายเป็นผล เมื่อเป็นผลเสร็จแล้วนะคะ ในผลนั้นจะมีเมล็ดอยู่ข้างใน มันก็จะวนมาเป็นอันที่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่า เข้าใจไหม โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้ อ่า ประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้างนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ไม่เพียงแต่สร้างร่มเงา ต้นไม้นะคะ มีส่วนในการใช้ชีวิตของมนุษย์อย่างมาก เพราะส่วนมากจะช่วยในเรื่องของระบบหายใจทั้งมนุษย์และสัตว์นะคะ แถมยังช่วยให้ตัวเรามีสุขภาพจิตที่ดี มีอารมณ์ที่ดี และให้ความร่มรื่นกับบ้าน เสริมให้บ้านน่าอยู่มากขึ้นนะคะ และยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกอีกด้วยนะคะ และนะคะ ช่วยเพิ่มความชื้นให้อากาศ เราจะสังเกตได้ว่านะคะ เมื่อเราอยู่ในสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ จะมีอากาศที่เย็นสบายและอากาศที่ถ่ายเทนะคะ สามารถดูดสารพิษในอากาศ ซึ่งเป็นข้อดีของการกรองอากาศนะคะ ทำให้อากาศของเรานั้นสะอาดสดชื่นนะคะ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้จักการ รักษาต้นไม้นะคะ เราต้องปลูกต้นไม้อย่างน้อย บ้านหนึ่งหลังควรมีต้นไม้อย่างน้อยสักสามต้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นร่มเงา อ่า เป็นอาหารของเราก็ได้ อย่างเช่นเราปลูกมะม่วง อ่า มะม่วงนะคะ ต้นใหญ่นะคะ ก็จะให้ร่มเงากับเราแล้วแถมยังมีผลให้เราไว้รับประทานด้วย ถูกต้องไหม ต่อไป อ่า นอกจากประโยชน์ที่คุณครูปากล่าวมาแล้วนะคะ การมีต้นไม้นั้นยังช่วยป้องกันน้ำท่วมนะคะ ฝนที่ตกกระทบผิวดินรวมทั้งน้ำที่ไหลมาจากที่อื่นนะคะ จะถูกดูดซับลงดิน ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้ดินซับน้ำได้มากขึ้น อยู่กับระยะเวลาว่าน้ำ ว่าน้ำอยู่กับพื้นดินตรงนั้นนานเท่าไหร่นะคะ ตัวแปรสำคัญที่ช่วยขวางให้น้ำอยู่ได้นานก็คือต้นไม้นะคะ ป่าไม้จึงเปรียบเสมือนฟองน้ำขนาดใหญ่ที่คอยซับน้ำไม่ให้ไหลบ่าลงมาท่วมบ้านเรือนของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าภูเขาไหนที่มันไม่มี ภูเขาหรือป่าไหนที่ไม่มีต้นไม้เลยเนี่ย เมื่อ บนป่าหรือบนภูเขานั้นนะคะ ได้รับน้ำจำนวนมากที่มาจากน้ำฝนหรือมาจากเขื่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่มีต้นไม้ช่วยชะลอความเร็วของน้ำเลย หรือว่าช่วยซับน้ำเนี่ย น้ำก็จะไหลบ่าลงมาท่วมบ้านเรือนของเรานะคะ ซึ่งอาจจะเกิดเป็น เหตุอุทกภัยได้นะคะ น้ำท่วมบ้านนะคะ ต่อไป อ่าการจำแนกประเภทของต้นไม้นะคะ อย่างแรกคือไม้ดอก อ่าไม้ดอกก็จะมีดอกสวยงามสีสันต่างๆนะคะ แล้วแต่ตามที่เห็นอ่าเด็กๆรู้จักไม้ดอกชนิดใดบ้างคะอ่าอย่างเช่นดอกกุหลาบถูกต้องค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกเฟื่องฟ้าอ่าอันนี้คือไม้ดอกที่นำมาประดับได้นะคะ ต่อไปไม้ผล อันนี้คือไม้ผล อันนี้คือต้นอะไรนี่ มะม่วงอ่ามะม่วงเป็นไม้ผลอ่ะเด็กๆรู้จักอะไรอีกคะที่เป็นไม้ผล ที่เราเอาอ่าที่เราสามารถนำผลหรือลูกของมันนะคะมารับประทานเป็นอาหารได้นะคะ มีอะไรบ้างคะ มะพร้าว ส้มโอ อ่า ถูกต้องค่ะ ต่อไปไม้ใบนะคะ ไม้ใบก็คือเป็นต้นไม้ที่มีแต่ใบไม่มีดอกและไม่มีผลนะคะ จะสืบพันธุ์โดยการแตกหน่อหรือใช้วิธีการต่างๆ เช่นปักชำ ทาบกิ่งตอนกิ่งนะคะ โอเค ไป ต่อไปนะคะ จบสาระที่ควรเรียนรู้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะเข้าสู่กิจกรรมอะไรมากกว่าเอ่ย ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนแล้วเลือกจำนวนที่มากกว่านะคะอ่ะ นับช่องนี้ก่อนนะคะ ส้ม อ่าในในช่องนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ลูกอ่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องนี้มีเท่าไหร่คะห้าอ่ะต่อไปมาดูฝั่งนี้นะคะ นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ฝั่งไหนที่มีเยอะกว่ากัน ฝั่งไหนมีเยอะกว่ากันคะ อ่าฝั่งนี้ถูกต้องค่ะเด็กๆอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ต่อไป อ่าให้เด็กๆนับจำนวนอ่ะเรามาดูฝั่งนี้นะคะเรามานับอันนี้คือลูกอะไรคะเด็กๆอ่าสับปะรดเดี๋ยวเรามานับสับปะรดซิฝั่งนี้มีทั้งหมดกี่ลูกอ่านับ อ่าสับปะรดเขาเรียกเป็นหัวอ่าโอเคค่ะอ่าฝั่งนี้สับปะรดมีกี่หัว หนึ่ง สอง แล้วฝั่งนี้ล่ะคะสับปะรดมีกี่หัว หนึ่งฉะนั้นฝั่งไหนเยอะกว่ากันอ่าชี้สิ อ่าฝั่งนี้เยอะกว่า ต่อไป ให้เด็กๆนับจำนวนแตงโมทั้งสองฝั่งนะคะเดี๋ยวเรามานับแตงโมฝั่งนี้ก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนะคะอ่านับ หนึ่ง สอง สามฝั่งนี้มีสามอ่าต่อไปฝั่งนี้ล่ะมีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าฉะนั้นฝั่งไหนมีเยอะกว่ากันคะเด็กๆอ่าชี้สิคะ อ่า ฝั่งนี้มีแตงโมเยอะกว่า ต่อไป อ่า ก็จบกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ได้ความรู้อะไรไปบ้างเนาะ เดี๋ยวเราก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube Channel ของครูปานะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ